สวัสดีครับ วันนี้จะ นำทุกๆท่านมารู้จักกับพระหางหมากพิมพ์พิเศษนะครับ พระหางหมากพิมพ์พิเศษ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับจะสร้างประมาณหลักแสนองค์เท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าสร้างน้อยมากครับ แค่หลักแสนองค์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พุทธาภิเษกที่วิหารแก้ว100 เมตรนะครับ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช 2535 นะครับผม โอ้โห รุ่นนี้เขาเรียกว่าพิธีชาตรี เป็นพิธีที่ สุดยอดมากๆครับ จริงๆ รุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ มีประสบการณ์สูงมากนะครับสำหรับผู้ที่บูชานะครับ ไม่ว่า ท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับ ขอแค่ท่านศรัทธานะครับและบูชานะครับผม รุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับ เป็นรุ่นพิเศษครับ จริงๆอาจจะเรียกเป็นพระหางหมากรุ่น 2 ก็ได้นะครับ จะแตกต่างจากพระหางหมากรุ่น 1 อยู่นะครับ เนื่องจาก ในการจัดสร้างรวมถึงจำนวนมวลสารบางอย่างนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่ามวลสารหลักนะครับเหมือนกันนะครับ คือหางหมากหางพลูนะครับ ที่หลวงพ่อฉัน นี่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ซ้ายมือนี่คือพระหางหมากรุ่นแรกนะครับ พระหางหมากรุ่นแรก รุ่น 1 สร้างประมาณ 1 ล้านองค์นะครับ ในส่วนของรุ่นพิเศษคือเทียบเป็นรุ่น 2 นะครับ สร้างแค่หลักแสนองค์นะครับ ซึ่งจะ สร้างน้อยหายากกว่าครับ ผมบอกเลยว่า หายากจริงๆในระดับหนึ่ง ซ้ายมือนะครับ เห็นไหมรุ่น 1 จะเป็นหลังหลวงพ่อ แต่ถ้าเป็นรุ่น 2 รุ่นพิเศษเนี่ย ด้านหลังจะเป็นยันกรอบเพชรเขียนคำว่ารุ่นพิเศษนะครับ ด้านล่างเขียนว่าพระราชพรหมยานนะครับ เกเยอะมากนะครับ รุ่นพิเศษนี้ถ้าใครดูไม่เป็นนะครับ โดนแน่นอนผมบอกเลย
รุ่นนี้นะครับในช่วงพุทธาภิเษก หลวงพ่อท่านเล่าว่า สมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จลงมาจากพระนิพพานด้วยพระองค์เอง และพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์เสด็จลงมาจากพระนิพพานทั้งหมด พรหมและเทวดาทั่วจักรวาลก็มากันหมด ถึงเวลาพุทธาภิเษกด้านลาภ พระพุทธเจ้าด้านลาภมากที่สุดคือพระพุทธกัสสปะ พระพุทธทีปังกรท่านมาด้านหน้า หลวงพ่อท่านเปรียบเทียบให้ฟังว่า พระศิวลีพระอรหันต์ที่มีลาภมากยังนั่งไปไกลมาก มองไม่เห็น และรุกขเทวดาที่อยู่ในวัดตามต้นไม้ออกไปไกลมาก เลยตลาดอุทัยธานีไปอีก วัดตามกำลังบารมีและความสว่าง หมายถึงท่านใดมีลาภมากก็จะอยู่ด้านหน้า ซึ่งวัดท่าซุงกับตลาดอุทัยธานีห่างกันประมาณ 10 กิโลเมตร ตอนพุทธาภิเษกอยู่ๆไฟฟ้าในวิหาร100 เมตรก็เกิดไฟดับชั่วอึดใจ หลวงพ่อท่านพูดว่าช่วงนั้นกำลังปลุกเสกท่องคาถาเรื่องการพรางตัวไม่ให้ศัตรูมองเห็น พุทธคุณเต็มเปี่ยม จะหาวัตถุมงคลใดๆในพิภพนี้จะเทียบเท่าได้ สำหรับรุ่นนี้นะครับมีจุดสังเกตคือ
เวลาเราจับดูนะครับ ก็ จะมีลักษณะเนื้อหยาบๆนิดนึงนะครับ เนื่องจาก เนื้อหามวลสารนะครับ จัดเต็มครับทำให้เนื้อไม่ละเอียดมากนะครับ เวลาเราจับขอบนะครับ จะมีเนื้อเกินเห็นไหมแทบทุกองค์ ผมอยากจะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ พุทธาภิเษกพร้อมสมเด็จองค์ปฐมรุ่น 2นะครับ ที่ปัจจุบันนะครับ ราคาเนี่ย ต้องมีครึ่งแสนแล้ว ผมบอกเลยว่ารุ่น 2เนี่ยถูกๆสุดนี่ต้องสัก 40,000 เท่าที่เคยเห็นนะ นอกนั้นเกินหมดนะครับ เกินหมด ยิ่งสวยๆนี่โอ้โหราคาสูงมาก และพุทธาภิเษกพร้อมกับอะไร มีดหมอชาตรีนะครับ มีดหมอชาตรีปี 35 ซึ่ง ปัจจุบันนะครับ เช่าหาบูชากันนะครับ ก็โอ้โห ต้องมี 4-5 หมื่นเหมือนกันนะครับ แล้วมีอะไรอีก มีเหรียญของขวัญวันเกิดรุ่นสุดท้ายที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว อันนี้ก็ยังพอจับต้องได้ครับ พอจับต้องได้ แล้วก็มีมีดหมอโต้ชาตรีนะครับ มีดหมอโต้ชาตรี อันนี้ก็หลายหมื่น แล้วก็รวมถึง มีดหมอชาตรีด้ามฤาษีครับ อันนี้ก็โอ้โห 8,000 อัพนะ หายากในระดับหนึ่งนะแต่ละอย่าง แต่รุ่นนี้ ผมบอกเลยว่าราคาเบากว่ามากครับ คือคุณบูชาเก็บไว้อะ ราคาเนี่ยขึ้นแน่นอน เพราะ องค์อื่นขึ้นกันไปหมดแล้ว แล้วอันเนี้ยก็สร้างน้อย ไม่ใช่ว่าสร้างเยอะนะครับ แล้วถามว่าสวยงามด้วย พุทธคุณของพระหางหมากอ่ะ โอ้โห คงกระพันชาตรีเด่นเจรจาจับใจเมตตามหานิยมพูดแล้วเป็นที่รักใคร่ของทุกคน รวมถึงอะไรครับ รุ่นนี้มียันเกราะเพชรครับ ยันเกราะเพชรเนี่ย โอ้โห อานุภาพเนี่ย ป้องกันสิ่งต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเลวร้ายต่างๆ คูณไสยมนต์ดำ ปกป้องคุ้มครองร่างกาย ได้หมดครับ อธิษฐานคุมตัวเองเนี่ย ใครที่ไม่มีวัตถุมงคลยันเกราะเพชรนะ ผมแนะนำรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเวลาหลวงพ่อเป่ายันเกราะเพชรนะครับ เป่าแล้วคุมร่างกายเนาะ ทีนี้คุณไม่ได้เคยเป่ายันน่ะ คุณต้องบูชาวัตถุมงคลนะครับ ที่มียันเกราะเพชรนะครับ ไว้ติดตัวนะครับ อาราธนาคุมครับ คุมเลย นึกถึงยันตรงหลังพระนะครับ ให้คุมหัวจดทั้งตัวนะครับ คือยันจะคุ้มครองป้องกันภัยครับ รุ่นนี้นะครับ ใครยังไม่เคยมีนะครับ ผมอยากให้บูชาติดตัวไว้ครับ เพราะพุทธคุณเนี่ยไม่ได้น้อยหน้ากว่ารุ่นหนึ่งเลยครับ มีความเป็นมหาราชเป็นที่สุดเช่นกันครับ เพราะว่า พระคำข้าวกับพระหางหมากนะครับ เด่นเรื่องลาภเหมือนกันครับ แต่พระหางหมากนะครับ เด่นเรื่องป้องกันนะครับ คงกระพันชาตรี ยิ่งพิธีนี้นะครับ เขาเรียกว่าพิธีชาตรีนะครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะครับ คุณจะกลายเป็นผ่อนหนักเป็นเบาไปหมดเลย ปกป้องคุ้มครองร่างกาย เมตตามหานิยมนะครับ โดยเฉพาะคุณไสยมนต์ดำเนี่ย ผมบอกเลยว่าโดนแน่นอนถ้าเกิดคุณ อาราธนายันเกาะเพชรคุ้มกายนะครับทั้งหมดนะครับผมแนะนำนะครับรุ่นนี้เพราะว่าสร้างน้อยหายากนะครับมีไม่กี่องค์นะครับเพราะว่าได้มาไม่เยอะครับจะหายากกว่าพระหางหมากรุ่นหนึ่งครับเพราะเก๊เยอะครับเก๊เยอะครับถ้าดูไม่เป็นนะครับโอ้โหสายตานี่ตาแตกเลยครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการบูชานะครับพระหางหมากรุ่นนี้นะครับพระหางหมากพิมพ์พิเศษนะครับพิธีชาตรีนะครับพิธีเดียวกับสมเด็จปฐมรุ่น2นะครับด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับปกป้องคุ้มครองกายเน้นย้ำนะครับว่าหายากหายากจริงๆของผมยังมีอยู่ น่าจะสักแค่10องค์นะครับท่านใดชอบนะครับติดต่อนะครับแอดไลน์ผมเข้ามานะ ID ไลน์ที่ผมทิ้งไว้รวมถึงคุณกดเป็นลิงก์เข้ามาก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการติดต่อพูดจากันนะครับสำหรับวันนี้จ่านาทพระพุทธรขอบพระคุณครับ